นายอมาน หมัดอดัม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพังงา นำคณะสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดพังงาและจากจังหวัดภูเก็ต เข้าเยี่ยมชมสวนทุเรียนสาลิกาสวนลุงอำนวย สวนป้านุชลุงเปีย และสวนมังคุดผิงผิงในอำเภอกระปงจังหวัดพังงา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเส้นทางผลไม้ เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอกระปง ซึ่งในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม จะเป็นช่วงที่ทุเรียนสาลิกา ราชาทุเรียนของภาคใต้ออกสู่ตลาด และเป็นช่วงเวลาเดียวกับมังคุดทิพย์พังงา ราชินีผลไม้ก็ออกสู่ตลาดเช่นเดียวกัน โดยสื่อมวลชนได้ชิมรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทุเรียนสาลิกา ซึ่งถิ่นกำเนิดอยู่ในอำเภอกระปง และได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงมังคุดทิพย์พังงาผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดพังงา ที่ได้รับสมญานามว่ามังคุดทิพย์พังงา ผิวลายไร้สาร หวานอมเปรี้ยวหนึ่งเดียวในประเทศไทย ทั้งนี้ ททท.สำนักงานพังงาได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เส้นทางผลไม้ในอำเภอกระโปงทุกปี เพื่อสร้างการรับรู้ว่าเข้าสู่เทศกาลกินทุเรียนสาลิกา ซึ่งเป็นทุเรียนบ้านขึ้นชื่อของภาคใต้ มีถิ่นกำเนิดที่อำเภอกระโปง รวมถึงมังคุดทิพย์พังงา อีกหนึ่งผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดพังงา โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ นอกจากจะได้ทานผลไม้ประจำถิ่น ก็ยังได้เที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในอำเภอกระโปง เช่น บ่อน้ำพุร้อนคลองปลายผู้ บ่อน้ำพุร้อนโรมานี รวมถึงได้เที่ยวชม และชิมวิถีชุมชนอาหารพื้นถิ่นที่ตลาดบ้านปากถักอีกด้วย
ก็ต้องการประชาสัมพันธ์แล้วก็ แล้วก็กระจายรายได้กับชาวสวนในอำเภอกระโปงนะครับ เพราะว่าอำเภอกระโปงเนี่ยมีมีทุเรียนพันธุ์ที่มีชื่อเสียงคือทุเรียนพันธุ์สาลิกา แล้วก็มังคุดทิพย์พังงานะครับ รวมถึงทุเรียนบ้านที่ขายอยู่อยู่ริมทางนะมีอยู่ทั่วไปนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถขับรถเข้ามามามาซื้อมากินถึงที่สวนได้นะครับ มากินถึงที่สวน เพราะว่ามามากินถึงสวนเนี่ยจะได้รู้ว่ามันเป็นของแท้นะครับ โดยเฉพาะที่อำเภอกระโปงมากินท่ามกลางสายฝนแล้วก็สายหมอกนะครับในอำเภอกระโปงทุเรียนพันธุ์สาลิกาเป็นราชาของทุเรียนบ้านนะครับ มีผลประมาณผลไม่ใหญ่นะผลกลมนะครับ แล้วก็รสชาติหอมหวานนะครับหอมหวานแล้วก็ที่สำคัญตรงแกนกลางนี้จะมีสนิมสีแดงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีสิ่งบ่งชี้ทางเป็นสิ่งบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์นะฮะเป็น จี ไอ ของจังหวัดพังงานะครับ รสชาติหอมหวานมันเม็ดเล็กเปลือกบาง แน่นอนต้องสาลิกาที่อำเภอกระโปงครับ